ด้วยกับสวัสดีทุกท่านกันเลยนะผมอยู่กับผม MiRaCleLive นะผมวันนี้จะมาสอนการปรับไมค์นะผมหรือ mute ไมค์ให้มันลดเสียง noise ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะผมอาจจะลดไปประมาณ 40-50% เลยนะผมครึ่งๆเลยนะผมก็คือการลดไมค์เนี่ยการลดเสียง noise ไมค์เนี่ยมันลดจากเสียงที่มีพัดลมเข้า หรือว่าเสียงแบบ CPU ดังคอมดังหรือว่าฮาร์ดดิสก์ดังหรืออะไรเงี้ยก็ตามหรือไฟรั่วหรือก็ตามนะผมจะลดไปค่อนข้างที่จะพอสมควรนะผมอาจจะไม่มากแต่ก็ลดนะผมจะมาสอนทั้งหมดก็คือ 3 โปรแกรมนะผมสำหรับคนที่จะสตรีมใน Streamlabs แล้วก็สตรีมในXSplit นะผมแล้วก็ อันนี้คือสอนแบบที่เวลาเราคุยกับเพื่อนในเกมอย่างเงี้ยก็จะสอนด้วยนะผมไอ้ที่ผมสอนใน OBS กับ Streamlabs เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับไมค์ที่เราคุยในเกมนะผมไอ้ที่ผมสอน Streamlabs กับ OBS คือเวลาเราสตรีมเสียงคนที่ดูเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี noise นะผมเดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากVoicemeeter เลยนะผม Voicemeeter เนี่ยก็คือตั้งตามผมเลยดีกว่าผมไม่พูดอะไรดีกว่า คืออันนี้ก็เลือกไมโครโฟน ขึ้นต้นด้วย MME นะผมแล้วก็เลือกไมโครโฟนเรานะผมเลือกอันนี้ ส่วนหูฟังก็หาชื่อหูฟังเรานะผมหาชื่อหูฟังเรานะผมแนะนำให้เป็น MME เหมือนกันนะผมแล้วก็ต่อด้วยหูฟังอย่างผมใช้ GS3 นะผมก็คือ G33 นั่นแหละ ส่วนอันนี้นะผมก็ลดเหมือนผมเลย อันนี้ก็จะปรับเอาเลยนะผมแต่ผมไว้ประมาณนี้คือเสียงก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะผมหรือจะฟังเสียงตัวเองก็ได้ฮัลโหลโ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 ลประมาณนี้นะผมหรือก็ อ่ะส่วนอันนี้ก็คือ เพิ่มความดังนะผมก็แล้วแต่ว่าจะเพิ่มเอาอะไรไงเลย ส่วนผมก็เพิ่มไว้ประมาณนี้ 0.0 นะผม แล้วก็ไอตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็เลื่อนลงมานิดหน่อย ยิ่งลดลงมาต่ำเสียงยิ่งตัดน้อยยิ่งน้อยนะผมถ้าเลื่อนตรงนี้หน่อยมันเสียงจะก้องไป อันนี้ก็คือจะเสียงจะใสนะผมว่าไว้ตรงกลางๆเลยดีกว่า มันจะ balance พอดีนะผม โอเค ผ่านมากับ ไอเจ้าตัว Voicemeeter แล้วผม ต่อไปก็คือ Streamlabs นะผม Streamlabs ก็คือคนสตรีมค่อนข้างที่จะเยอะนะผม เนี่ยไมค์ของเราเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเงียบดูนะผมว่าผมมีเสียงน้อยหรือเปล่าเงียบ ก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาลดให้ดูนะผม เรามาที่ฟันเฟืองนะผม แล้วก็มาที่ property นะผม แล้วก็เลือกไมค์เรานะผม เป็นไมโครโฟน หรือว่าผ่าน Voicemeeter หรือเป็นไมโครโฟน อันนี้ผมเลือกเป็นไมโครโฟนนะผม เดี่ยวๆ โดดๆเลยนะผม โอเค กดมา แล้วก็มาที่ feature นะผม feature ก็เข้ามาปุ๊บ เราก็กดมาที่เดี๋ยวผมจะทำ plugin นะผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ plugin ของ Streamlabs ไว้ให้นะผม โอเค กดมาที่รูปบวกนะผม ไม่ใช่ไม่ใช่ มาที่ feature นะผม แล้วกดมาที่ บวกนะผม แล้วก็เลือกมา plugin ที่เราโหลด ที่ผมบอกให้โหลดเมื่อกี้เนี่ย โอเค พอเราโหลด ถ้าเราไม่ขึ้นเนี่ยก็คือจะไม่มีนะผม โอเค กดมา plugin ปุ๊บ โอเค กดโดนมา แล้วก็มาที่Refer standalone นะผม อันนี้นะผม แล้วก็กดมาที่ open plugin นะผม โอเค ผมกดมาแล้ว มันจะอยู่ตัวนี้ สักอันหนึ่ง อันนี้ก็ได้ โอเค มันจะมาอยู่ที่ EQ นะผม ให้เรามาเลือกที่ไอ้นี่ครับผม ไอ้ข้างล่างเนี่ยไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะผม ไอ้เห็นไหม มันจะเป็นน้อยๆๆๆๆขึ้นมาเห็นไหม อันเนี้ยคือน้อยนะผม คือการตัดน้อยของเราเนี่ย เราต้องทำให้ห้องมันเงียบนะผม ปิดพัดลมก่อน ปิดพัดลม หรือว่าแบบ ปิดพัดลมแต่ไม่ต้องปิดไมค์นะ ปิดพัดลมนะผม ให้มันเงียบห้อง ให้มันเงียบที่สุดนะผม บอกพ่อกับแม่อย่าเพิ่งคุย อย่าเพิ่งคุยกันนะผม เงียบที่สุดนะผม พอเราพร้อมแล้วเนี่ย ให้เรากดติ๊กตรงนี้เดี๋ยวผมจะเงียบนะผม ประมาณสักนับ1ถึง10แล้วกัน พร้อมแล้วกดนะผม 1 2 3โอเค ก็เท่ากับว่าผมกดไปเรียบร้อยนะผม อันนี้คือผมกดเรียบร้อยนะผม ทำไมเราถึงกดใช่ไหม ก็คือเมื่อกี้เรากำลังล็อก ตัวน้อยให้มันไม่ต้องดังขึ้นไปมากกว่านี้ คือเราล็อกไว้ที่เราเงียบเมื่อกี้ คือเสียงน้อยมันก็เลยโอเค เสียงมันเงียบประมาณนี้ น้อยเราก็เลยถูกล็อก ที่มันเงียบเมื่อกี้ที่เราเงียบเมื่อกี้ คือน้อยมันถูกล็อกไว้ตรงนั้นนะครับ ถ้าเรายิ่งเงียบก็ยิ่งดี แทบจะไม่มีเสียงน้อยนะผม แต่ห้องผมก็อาจจะไม่เงียบเพราะว่าคอมผมค่อนข้างที่จะมีพัดลม แล้วมันเสียงพัดลมค่อนข้างที่จะเข้านะผม โอเคเรียบร้อยนะผมเสร็จแล้วนะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะผมสำหรับ Streamlabs นะผมก็กดไปเลย โอเค เรียบร้อยนะผม เดี๋ยวผมจะลองเงียบ เมื่อกี้ผมเงียบปุ๊บมันจะเด้งๆหน่อยผมเงียบนะ เห็นไหม เสียงน้อยลดลงไปเลย เห็นปะเมื่อกี้ผมเงียบยังเด้งๆๆอยู่ตอนต้นคลิปเห็นไหม โอเค ประมาณนี้สำหรับ Streamlabs ก็เรื่องการสตรีมผมก็คงไม่ต้องบอกอะไรมากมายนะผม ก็ทำเป็นกันอยู่แล้วเนาะ ส่วน Xsplit นะผมก็ใช้ Xsplit อยู่เหมือนกันนะผม Xsplit เนี่ยคือเขาก็มีฟังก์ชันค่อนข้างที่จะเยอะนะผม เดี๋ยวเรามาเลือกที่ ไมโครโฟนเลยแล้วกันนะผม ไมโครโฟน โอเค เรากลับมากันต่อนะผม ส่วนไมโครโฟนเนี่ยเห็นไหมที่มันเด้งๆๆอยู่นี่ก็คือผมใช้ไมโครโฟนผ่าน Xsplit อยู่ตอนนี้ผมใช้ Xsplit ในการ อัดคลิปอยู่นะผม คลิปนี้แหละคือผมใช้ Xsplit อยู่นะผม คือถ้าเราจะลดเสียงน้อยเนี่ยให้เรากดมาที่ตรงนี้เห็นไหม Open Audio Mixer นะผม ตรงนี้นะผมไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้คือปิดไมค์นะผมจะลองกด นี่คือปิดไมค์นะผมไม่ต้องไปกดไปปิดมันนะผมก็เปิดไว้สำหรับใครที่เสียงไม่ออกก็แนะนำให้ดูตรงนี้ว่าปิดอยู่หรือเปล่านะผม เลือกมาตรงนี้ปุ๊บ โอเค เห็นปะเห็นไมค์นี้ไหมอันนี้คือไมค์ผมนะผมเราสามารถปรับ เบาดังได้นะผมอันนี้ผมจะปรับไปที่100แล้วกันนะผมเพราะว่าผมพูดค่อนข้างที่จะเบานะผม แล้วกดไปที่ฟันเฟืองตัวนี้นะผมฟันเฟืองปุ๊บ ไอ้ข้างล่างเนี่ยก็คือจะปรับแต่งเสียงได้ว่าเสียงเราจะเอาแบบไหนเอาแบบหล่อเลยก็ได้แล้วแต่เรานะผมโหมดก็แบบเนี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปปรับมันหรอกผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรนะผม เดี๋ยวผมจะมาปรับอันนี้เห็นไหม noise support นะผมก็คืออะไรเนี่ย noise suppression เหรอผมไม่แน่ใจนะผม จริงๆมันไม่ถูกติ๊กนะผมเราให้เราติ๊กไปนะผม noise จะค่อนข้างที่จะลดลงค่อนข้างที่จะพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดู เห็นไหม เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นสีเขียวๆไหมครับเดี๋ยวผมจะลองเงียบนะอันนี้ผมติ๊กแล้วผมจะเงียบนะ ก็ลดนะผมก็ลดนะก็ลดลงเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกครับว่า คอมผมมันพัดลมมันค่อนข้างที่จะดังนะผมก็เลยเสียงค่อนข้างที่จะเด้งขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะผมโอเคผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ชอบใจก็อยากจะสนับสนุนผมก็เข้ามาดูคลิปผมหรือว่ากด Subscribe ผมก็ได้นะผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะใจไว้ด้วยขอเดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย